มีเบาหวานน้ำตาลสะสมนะคะสูงถึงระดับเจ็ดแล้ว แล้วก็ไขมันในเลือดสองร้อยสามสิบพี่ทานหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมาสามเดือนพอหลังจากสามเดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิท
คุณเนี่ยมีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณ สอง ปีแล้ว ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันที่ค่อนข้างสูง ก็คือวัดได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หลังจากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย
เป็นไมเกรนนะคะก็ทานยาคุณหมอเนี่ยสี่ชั่วโมงก็ไม่หายพอทานแล้วอะค่ะก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยก็คือแบบอาการมันเป็นหนักๆอะก็ก็ดีขึ้นมากอะค่ะค่ะส่วนเรื่องของความดันก็ลดลงตามลำดับจากหนึ่งร้อยห้าสิบก็ลงมาเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปิว
สวัสดีค่ะ
โอ นะคะก่อนเริ่มทานนะคะ
ค่ะ
มีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะก่อนเริ่มทานเนี่ยเป็นโรครูมาตอยด์ชนิดเดินไม่ได้แล้วค่ะยกแขนไม่ได้แล้วแล้วก็มีภาวะหยุดหายใจสามสิบแปดครั้งต่อชั่วโมงเข้าแลบมาแล้วแล้วก็หมอบอกว่าจะต้องใช้ sleep pad นอนเพราะว่ามีภาวะที่เคยไม่หลับมาถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงคือไม่มีความง่วงเลยแต่ร่างกายอยากหลับคือเป็นแบบนี้มาสามปี
สามปีแต่ว่าในช่วง
สามปีค่ะ
สาม ปีนี้ก็คือคุณปิ๋วก็มีการ
ทรมานมาก หาหมอตลอด
หาหมอตลอดแล้วคุณหมอให้คำแนะนำยังไงอะคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะคุณหมอให้ทานแค่ยาลดภาวะซึมเศร้าตัวเดียวกับใช้ sleep pad นอน
การใช้ Sleep Pack ก็คือเพื่อ
เพื่อหมอบอกว่าอาการนี้อาจจะเป็นเส้นเลือดตีบได้ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับภาวะที่พี่มีเบาหวานน้ำตาลสะสมนะคะสูงถึงระดับเจ็ดแล้วแล้วก็ไขมันในเลือดสองร้อยสามสิบแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยหมอให้ดูแลตัวเองยังไม่ให้ยา
ค่ะ ก็คือในส่วนของอาการเบื้องต้นที่ ที่คุณปิ๋วเล่าให้ฟังเนี่ย จริงๆก็เป็นเกิดจากระบบเลือด ก็คือเลือดไปเลี้ยงระบบสมองได้ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็แต่ว่าหลังจากในช่วงของการเริ่มทาน
ค่ะ
เค โอ ตัวเนี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ช่วงหนึ่งเดือนแรกก็คือพี่ทานหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดพี่ก็ว่าดีขึ้น
ค่ะ
รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมาสามเดือนพอหลังจากสามเดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิทเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราหลับแต่เราหลับไม่สนิทแต่พอเราทาน เค โอ เราสามารถที่จะมีความง่วงในระดับห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ละแล้วก็สามารถว่าเราเคยไม่สามารถตื่นนอนตอนเจ็ดโมงได้แต่เราตื่นนอนตอนเจ็ดโมงได้หลังจากที่เราทาน เค โอ มา
ก็คือกลไกการทำงานของสมองเริ่มปรับสมดุลมากขึ้นนะคะ
เริ่มปรับสมดุลค่ะ
ระบบหัวใจก็สามารถที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงที่
ค่ะ
สมองได้ดีขึ้นแล้วตอนนี้จากตอนแรกนะคะ
อ๋อ
ที่คุณปิ๋วบอกว่าเป็นรูมาตอยด์เดินไม่ได้ แต่ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
เดินได้จากนั่งไม่ได้นั่งได้ค่ะแล้วตอนช่วงที่ว่าเป็นรูมาตอยด์กับนอนไม่หลับขอบตานี่คือดำมากคือเนื้อตามข้อดำมากตอนนี้เริ่มจางลง
คะ เนื้อ รับประทานยังไงบ้างคะ
ตอนที่ว่าเราเริ่มหลับแล้วเนี่ยแต่เราอยากให้หลับสนิทมากกว่านั้นก็เลยใช้วิธีว่าทานหลังอาหารเช้าสองเม็ดไปเลยแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ด
ค่ะ อื
แต่พอหลังจากที่ทานแบบนี้รู้สึกว่าหน้าสดใสขึ้นกว่าทานเม็ดเดียว
ม ค่ะเราจะมาติดตามนะคะผลลัพธ์ที่คุณเอื้อยซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ ให้คุณแม่รับประทานนะคะซึ่งคุณแม่ของคุณเอื้อยนะคะก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดตีบที่สมองนะคะยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณเอื้อยลองเล่าประสบการณ์นะคะว่าหลังจากที่คุณแม่ก่อนที่จะรับประทาน
ค่ะ
เค โอ เนี่ย
ค่ะ
คุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้คือคุณแม่มีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณสองปีแล้วค่ะแล้วก็ตอนที่ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันค่อนข้างสูงก็คือวัดได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะแล้วก็พอหลังจากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อย
อื ม คือใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าถ้าเริ่มทานตัว เค โอ จริงๆเนี่ยก็คืออยู่ในระยะประมาณ สองถึงสาม เดือน
ค่าความดันของคุณแม่คุณเอื้อยก็คือลดลงมาอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของการที่เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยโดยปกติคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการชานะคะมือแขนขาอ่อนแรงนะคะก็คือกึ่งกึ่งที่จะเป็นอัมพฤกษ์นะคะแต่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วนะคะหลังจากรับประทาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เค โอ ไปสามเดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ทานไปก็คือเหมือนกับตอนนี้ก่อนก่อนหน้าที่ทานก่อนนะคะคือจะผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างคล้ำนิดนึงเพราะว่าระบบเลือดด้านในน่าจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยคือหน้าตาผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นเดิมเนี่ยเหมือนกับยังยกแขนหรือว่าขยับขาข้างแต่ละข้างเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็หลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถยกแขนได้สูงขึ้นแล้วก็ขยับแขนแล้วก็ขยับขาได้บางส่วน
ปัจจุบันนะคะคุณเอื้อยเองยังให้คุณแม่รับประทานยาคุณหมออยู่ด้วยไหมคะ
อ๋อถ้าเป็นยาของคุณหมอค่ะคือตอนนี้จะบอกว่าได้หยุดยาที่เป็นแผนปัจจุบันทั้งหมดแล้วแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ของที่ดีเน็ตเวิร์ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะแนะนำนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดแล้วก็เกี่ยวกับระบบประสาทนะคะก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะหลายๆท่านอาจจะมองหาว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติตัวไหนที่จะมาช่วยบำบัดนะคะก็คือตัวนี้แนะนำ เค โอ เลยค่ะอันนี้เป็นผู้ใช้งานจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงนะคะก็แนะนำเลยค่ะ
ติดตามผลการรับประทาน เค โอ นะคะ
ค่ะ
ทานต่อเนื่องมาประมาณสามเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
จะให้คุณเกียร์ช่วยแบ่งปันผลลัพธ์นะคะไม่ทราบว่า ก่อนที่จะเริ่มรับประทานนะคะ มีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีเป็น อ่า ไมเกรนน่ะค่ะ ก็ทานยาคุณหมอเนี่ย สี่ ชั่วโมงก็ไม่หาย คือแบบลุกขึ้นมาเนี่ยแบบปวดเบ้าตาแทบจะเดินไม่ได้
อืม
ก็เลย เอ่อ ไปซื้อ บางทีก็ไปซื้อยาจากร้านขายยามากินก็ไม่ดีขึ้น ก็เลยมีเพื่อนแนะนำอะค่ะให้ทานตัวนี้ พอทานแล้วอะค่ะ ก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลย ก็คือแบบอาการมันที่ ที่เป็นหนัก ๆ อะ ก็ ก็ดีขึ้นมากอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องของความดันก็ลดลงตามลำดับจาก ร้อยห้าสิบ ก็ลงมาเหลือ ร้อยยี่สิบ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการทานก็ไม่มากเลยค่ะ กล่อง สอง กล่องแรกอะค่ะ ก็เริ่มดีขึ้น เริ่มเห็นผลว่ายาที่เคยคุณหมอให้มาเราก็ไม่ค่อยได้กินยาของคุณหมอแล้วอะค่ะ
ทานยังไงบ้างคะในส่วนของการทาน เค โอ
ก็แรก ๆ เลยอะค่ะ ก็จะเริ่มทาน อ่า เช้า หนึ่ง เม็ด แล้วก็ก่อนนอน หนึ่ง เม็ดนะคะ ก็มีมาช่วง เอ่อ เดือนที่ สาม อะค่ะ เริ่มทานเป็น เอ่อ มื้อละ สอง เม็ด เนื่องจากว่าเราอยากสุขภาพดีแบบเร็ว ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้มันได้ผลที่ดี มันไม่ทรมานน่ะค่ะ พอทานแล้ว
ค่ะ
มั่นใจ
ก็คือในส่วนของคุณเกียร์เองเนี่ยจากที่เคยเป็นไมเกรนนะคะ ปวดศีรษะแล้วก็ทานยาทุกๆ สี่ ชั่วโมงนะคะ ปัจจุบันเนี่ยพอมารับประทานในส่วนของ
ค่ะ
เค โอ นะคะ ประมาณสัก สอง กล่องนะคะ ก็คือเริ่มมีอาการดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันคุณเกียร์เนี่ยก็ทานต่อเนื่องมาประมาณ สาม เดือนนะคะ ก็คือในส่วนของการเป็นไมเกรนก็หายไปนะคะ ไม่ต้องรับประทานยาจากคุณหมอแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้ผลลัพธ์ในเรื่องของเกี่ยวกับความดันสูงด้วยนะคะค่าความดันนี่คือได้ตรวจวัดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ตรวจวัดค่ะ ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือเป็น
ค่ะ
เอ่อ ร้อยยี่สิบ ค่ะ
ค่ะ จากเท่าไหร่คะ ลด
จาก จาก เอ่อ ที่ตอนแรกเลยอะ ร้อยห้าสิบ ค่ะ
จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าความดันนะคะ ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ สำหรับการทานต่อเนื่องประมาณ สาม เดือน ก็เห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้น แล้วคุณเกียร์มีได้ผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะไรบ้างคะ นอกจากเรื่องของไมเกรนดีขึ้นนะคะ ปวดหัวลดลงนะคะ แล้วก็ความดันลดลง คอเลสเตอรอลลดลง มีผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะไรบ้างคะ
ด้านอื่น ๆ ก็จะ เช่น แบบว่าเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยจะไม่รู้สึกแบบเหมือน เหมือนเราอดนอน อย่างเวลาเรานอนดึก เงี้ยค่ะ ตื่นขึ้นมาจะสดชื่น ก็สามารถแบบ เอ่อ ทำงานได้ปกติอะค่ะ ไม่ ไม่มึนหัว ไม่ ไม่ปวดหัวอีกเลยอะค่ะ
นะคะ แล้วก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ารับประทาน
ค่ะ
เค โอ แล้วช่วยให้น้ำหนักลดลงด้วยหรือคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ ลดลงจากเดิมน้ำหนักเท่าไหร่คะ
จากเดิมก็จะอยู่ประมาณ อ่า แปดสิบห้า กิโลนะคะ ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือประมาณ
ค่ะ
อ่า แปด สิบสาม
เหลือ แปดสิบสาม กิโลก็คือลดแบบเป็นธรรมชาตินะคะก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลจากระบบภายในนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็คือส่งผลได้อย่างชัดเจนนะคะ
แนะนำคนที่นะคะเป็น เอ่อ ไมเกรนนะคะ ก็ เอ่อ หนัก ๆ เลยที่บางคนทานยาหมอแล้วไม่เห็นผลน่ะค่ะ แล้วก็มีความดัน แนะนำทานตัวนี้ มั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากค่ะ แล้วก็จะทานต่อเนื่องเรื่อย ๆ อะค่ะ เพื่อเป็นการที่แบบว่าดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ขอบคุณสำหรับคุณเกียร์ที่มาแบ่งปันนะคะ ข้อมูลเป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมท่านอื่นๆนะคะ ที่ยังลังเลสงสัยว่า เอ๊ะ ทานแล้วจะดีจริงไหมนะคะ หรือได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ได้เสียงตอบรับนะคะ หรือการแบ่งปันจากคุณเกียร์ในเรื่องของอาการไมเกรนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความดันสูงและการลดคอเลสเตอรอลในเลือดก็เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน ต้องขอขอบพระคุณคุณเกียร์ด้วยค่ะ
ระบบไหลเวียนเลือดทำหน้าที่ขนส่งสารต่างๆ เช่น อาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกาย และนำของเสียกลับคืนมา ส่วนประกอบสำคัญของระบบนี้มี สาม ส่วนได้แก่ เลือด เป็นของเหลวที่นำสารต่างๆเข้าและออกจากเซลล์ หลอดเลือด เป็นท่อให้เลือดไหลผ่าน และหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือด เลือดประกอบด้วย น้ำเลือดหรือพลาสมา และเม็ดเลือด ซึ่งประกอบด้วย เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเซลล์เม็ดเลือด เม็ดเลือดแดง มีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นโปรตีนและเหล็ก มีชื่อเรียกว่าเฮโมโกลบิน ก๊าซออกซิเจนจะรวมตัวกับเฮโมโกลบิน แล้วลำเลียงไปใช้ยังส่วนต่างๆของร่างกาย ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด แอล ดี แอล หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม เอช ดี แอล หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจากคริลล์ออยล์ ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบร็อคโคลี ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือ มีฤทธิ์เป็นแอนตี้ออกซิแดนต์ที่สูงกว่าวิตามิน อี ถึง ห้า เท่า แอล-อาร์จินีน สารสกัดจากสไปรูลินา สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ